ลุงชาย
ครับผม
ไปเฮ็ดให้ไรผมมาได้ไสนี่
โอ้ ร้านยังก็บาเบอร์บาเบอร์ของเขาเนี่ย
อันนี้สีขาวนี่ แพงบ่สีขาวนี่
มันก็บ่แพงเลยใช้เอาหัวซุบเข้าห้างตอหมุนเอาเลยนะมันเลยงอกละเอียด
ไม่ได้ผมงอกใช่ไหม
บ่ได้มันเลยเป็นรังที่แหละมันจำเป็นที่ เอาหัวซุบเข้าห้างตอหมุนเอาเลย
ของน้องแอร์เท่าไหร่คะ
34ค่ะ
อะไรนะ
อายุเหรอ
32เท่าไหร่นะ
34ค่ะ
34 34นี่รวมเปลือกมะพร้าวด้วยใช่ไหม น้องไข่เน่าครับ ขาดตะกล้องไหมครับน้องไข่เน่าครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีตากล้องนะ
ยังไม่มีตากล้องสนใจตากล้องไหมครับเผื่อจะว่างๆจะไปถ่ายให้ครับ
คุยอะไรได้กับใครฟังไม่รู้เรื่อง คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยนะในกล้องเนี่ยไม่เคยก็หูซ่านี่เลยสักคน
มันแมนเถอะ
เออเราแรงอะไรนี่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ยด่า
เป็นคนด่าด่าให้หน่อยดิ
อู้บ่เป็น ด่าบ่เป็น
บอกแจ๊กเหงาบอกแจ๊กอะไรก็ว่าไป
เหงาตายแท้เนาะ
เข้ามีโอกาสจะได้ไปกินส้มตำอีสานบ้านเฮาครับผม นี่ครับผม คือส้มตำปลาร้าครับผมแซ่บหลายครับผม วิธีการที่กินส้มตำที่อร่อยที่สุดครับเฮาต้องมีผักครับผมอันนี้คือผักหูเสือบ้านเฮาครับผมนี่ผักหูเสือ นะครับผมนี่คือผักหูเสือครับผม
เอาเมื่อกี้ไปยืนเหี่ยวใส่อันนี้เบิ่งเหรอ
ปกติเฮา ปกติผักหูเสือเฮาจะกินกับลาบแต่มื้อนี้เฮาไม่กินกับส้มตำนะครับผม
ส้มตำ
เวลาเฮากินครับผมเฮาต้องคุยครับผม
คุย
คุยคำนี้ คุยคำนี้ครับโอ้โหเนี่ยคุยคำนี้ด้วยครับเวลาเขาปากครับปาก
ต้องเฮ็ดตายังไงน้ำ โอ้โหขมมาขมมา เน่าเน่า นั่นแหละคุยแซ่บ
บักนาว ญาติติมครับบักนาวกับนัวทุกอย่างในถาดนี่นัวมันครับ
นัวเบิด
คุยครับคุย
คุย
คุยครับจำครับ
พักตาม ค่ายดิ เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเต็มปากแล้ว อ้าวกล้องก็ไม่ไปไหนเลยทีเดียว
นั่นครับเอาไหน
หกใส่นี่
คุยครับคุย
คุยครับคุย บาดอันนี้เขาเรียกแสดงสแต็กแดกตับอีหลีเนี่ย
ครับผม คุยครับคุยเพราะว่ามันเป็นอาหารอีสาน
โอ้อาหาร
น้ำปลาแดกกันว่า
กินก็บ่เคยกินข้าวเนาะ โอ้ตายตาย บาด เปลือกบักนาวกันเหลือเปลือกบักนาวกันเหลืออย่าทิมครับอย่าทิม โอ้เอา อืม ว้า ถาดกระแซบครับถาด ป๊าดอย่าบอกนะว่ายกถาดสดอีก ป๊าดไม่ธรรมดา เกาลัดกระโตะ ป๊าด อ้าว <laughs> ก็ เอาคือเป่าค่ายแบบนี้ โอ้ย